สวัสดีค่ะ โอ้ อยู่เถียงนาตามเดิมแหละจ้ะพี่น้อง อย่าลืม <laughs> ตื่นเช้ามา พุ่นละ ยามเว็นพุ่นละยังว่างไปหา ถ่ายคลิปนำทุ่งไร่ทุ่งนา นำบ้าน น้องบ้านเอื้อยบ้านหลานบ้านแม่ใหญ่ บางที หน่อไม้ก็ได้พี่น้องเอ้ยพุ่นก็มันออกดีคักพุ่น ฝนหน่อยใส่ ปล่อยๆ ลิ้นมาใส่ส่ำนี้มันก็ออกดีอยู่ดอกพี่น้อง เอามื้อนี้ย่ายูนก็สิ มีหยังก็กินเฮ็ดหยังก็กินล่ะพี่น้อง มีหน่อไม้ก็สิตำ มื้อนี้เอาหางตองเด้พี่น้องเฮ็ดห่อหมกหน่อไม้คือเก่าล่ะจ้ะ มื้อนั้นมันสวงสั้นโพดเลยตัดหางตอง เอามา ขางขางไฟว่าหั้นให้มันหยบจ้ะพี่น้อง ตำ ใบยานางใส่ข้าวเบื่อ ใส่ข้าวเราที่แช่ไว้ข้าวเหนียวเราแช่ไว้ล่ะจ้ะพี่น้อง ตำบ่ทันได้แหลกอยู่ดอกพี่น้อง นั่งส้มหน่อไม้ตามเดิมเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าว่าให้ย่ายูน <laughs> มีแนวใจให้เบิ่งเบิ่งหน่อไม้มันก็เกิดดีมันติล่ะ กำลังพ่นผู้รู้พี่ลีอยู่ติล่ะ ก็เกิดหลายอยู่เด้อเนาะ อืม อืม มีหน่อไม้ก็กินหน่อไม้ล่ะเนาะพี่น้อง อืม มีหยังก็กินอันนั้นล่ะ ติดเตาถ่านไว้ค้างตองว่าหั้นล่ะจ้ะตองบ่ได้ตากแดดจ้ะ ก็เลยเอามาขังให้มันอ่อนให้มันนิ่ม ทันได้เสร็จอยู่จ้ะพี่น้องขังมาแล้วเดี๋ยวนี้ ตำยานางตำข้าวเบื่อ ให้มันแล้วก่อนเนาะจ้ะพี่น้องแค่นี้ก่อนเนาะจ้าสวัสดีค่ะ